สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร 10 บนนะครับ ปักหลัก 10 บน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็เอามาฝากท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะนำไปพิจารณานะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาเรามาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสน1ครั้งบวก หลักหน่วย3ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวก หลัก10หมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลัก10หมุนครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา แล้วบวก1นะครับ อ่ะเรามาคำนวณดูกันเลยนะครับ7 9 3 27ได้7 3 2เป็น6ได้6 8บวก7เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก6เป็น27 27บวก6เป็น33 33บวก9เป็น42 42บวก7ก็เป็น49นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก1ก็ได้0นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ700นะครับหลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ03ได้0 12ได้2นะครับ0เราไม่ต้องบวกนะครับข้ามไปเลยนะครับ5บวก2ก็เป็น7 7บวก5 7บวก8ก็เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก7ก็เป็น27นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ก็ได้8นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ377นะครับหลัก10ก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมานะครับ7 3 21ได้1 0 2ได้0 8บวก1เป็น9 9บวก6เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก1เป็น22 22บวก7ก็เป็น29นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก1ก็ได้0นะครับต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ8 9 4นะครับ หลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับ4 3 12ได้2 4 2เป็น8ได้8 8บวก2เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก3เป็น13 18บวก3เป็น21นะครับ21บวก5ก็เป็น26 26บวก3เป็น29 29บวก7ก็เป็น36นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ5 6 3นะครับ หลัก10ก็คือ6นะครับก็เข้าที่เลข6สูตรนี้ปักหลัก10เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับ งวดต่อมานะครับ3 3 9ได้9 2 2เป็น4ได้4 7บวก9เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก9เป็น38 38บวก2เป็น40 40บวก7ก็เป็น47นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ก็ได้8นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 8 7นะครับ หลัก10ก็คือ8นะครับก็เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับ 7 3 21 ก็ได้ 1 6 2 12 ก็ได้ 2 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 2 ก็เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 7 เป็น 19 19 บวก 6 เป็น 25 25 บวก 7 ก็เป็น 32 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 บวก 1 ก็ได้ 3 นะครับ ต่อมา2ตัว 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 227 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 2 ก็เข้าที่เลข 2 นะครับ งวดต่อมานะครับ7 3 21 ได้ 1 5 2 เป็น 10 ได้ 0 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 7 เป็น 18 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 8 8 บวก 1 ก็ได้ 9 ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 388 นะครับหลัก 10 ก็คือ 8 นะครับ ก็เข้าที่เลข 8 สูตรนี้กำลังเดินดีเลยนะครับ 10 งวดไม่เคยหลุดนะครับ น่าติดตามน่าสนใจนะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ งวดต่อมานะครับ 8 3 24 ก็ได้ 4 6 2 12 ก็ได้ 2 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 12 บวก 7 เป็น 19 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9 บวก 1 ก็ได้ 0 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 309 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 0 ก็เข้าที่เลข 0 นะครับ งวดต่อมานะครับ 9 3 27 ก็ได้ 7 7 2 14 ก็ได้ 4 2 บวก 7 ก็เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 2 เป็น 15 15 บวก 3 เป็น 18 18 บวก 7 ก็เป็น 25 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 บวก 1 ก็ได้ 6 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 352 นะครับ 352 หลัก 10 ก็คือ 5 นะครับ ก็เข้าที่เลข 5 ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับ จะได้เลขอะไรสำหรับหลักสิบงวดนี้นะครับ2ตัวก็คือเลขอะไรเรามาดู2 3เป็น6ได้6 0 2ได้0 5บวก6เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก1เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก7เป็น26นะครับ26ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6เดินไป1แต้มหรือบวก1ก็คือ7นั่นเองนะครับ เอาละครับหลักสิบบน2ตัวมาตัวงวดนี้นะครับ เลขที่ได้ก็คือ6แล้วก็7นะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ ตัวเลข อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจท่านก็ลุงเนียงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าสูตร ผลลัพธ์ออกมายังไงได้เลขอะไร มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ส่วนจะออกหรือไม่นั้นก็ ไม่รู้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ